การติดตั้งไฟฟ้าในอาคารนะครับ ใน เรื่องนี้นะครับเราจะมาดูสายไฟฟ้าและการใช้งานนะครับ 2.1 มาตรฐานที่เกี่ยวข้อง กับไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าที่เรานำมาใช้งานต้องมีมาตรฐานรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานสากลมาตรฐานในไทยนะครับ มาตรฐานที่เขายอมรับเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับก็จะมีมาตรฐาน IEC นะครับเป็นมาตรฐานสากลนะครับมี BS ANSI นะครับของอเมริกา NEMA มาตรฐานดินของ เยอรมันนะครับ แล้วก็ UL มาตรฐาน JIS นะครับ JIS ก็คือเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Japan นะครับ เรามาดูตัวนี้มาตรฐานประจำชาติที่สำคัญนะครับ ANSI นะครับก็คือย่อมาจาก American National Standard Industrial นะครับ Industrial นะครับก็จะเป็นมาตรฐานของอเมริกานะครับ BS นะครับเป็นของราชอาณาจักรนะครับ British Standard นะครับ มาตรฐานดินนะครับเป็นของประเทศเยอรมนีนะครับ ก็คือ เยอรมันนะครับ Industrial Standard นะครับ VDE นะครับก็เป็นของเยอรมันเหมือนกันนะครับ มาตรฐาน JIS นะครับ JIS นะครับมาจาก Japan Industrial Standard นะครับเป็นของญี่ปุ่น ของไทยก็เป็นมอก.นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรม ชื่อไทยก็มีนะครับชื่อไทยก็เป็น TIS นะครับ TIS ก็เป็น Thailand Industrial Standard นะครับก็เป็นของไทยนะครับแต่ถ้าในไทยเราจะใช้มอก.ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ สัญลักษณ์ของมอก.นะครับ ก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นก่อนมอก.มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ56ตัวนี้ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็น แล้วก็2533เป็นปีพ.ศ.ที่ออกนะครับ56เป็นเลขที่นะครับ ออกมอก.นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นมาตรฐานนอกจากมอก.แล้วนะครับ การติดตั้งไฟฟ้าและการเดินสายไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ยังมี ฝ่ายที่มาดูแลนะครับก็จะเป็นหน่วยงานของวสท.นะครับวสท.ก็คือเป็นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นผู้ดูแลนะครับ มาตรฐานต่างๆรวมถึงการอนุญาตให้นำ วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าจากนอกประเทศนะครับนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะมีวสท.นี้เป็นคนตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็ให้มอก.รองรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อ 2.2 มาตรฐานสายไฟฟ้านะครับ ที่บสท.เขากำหนดนะครับ ก็จะมีปี 2545 กับปี 2556 ล่าสุดนะครับ สังเกตได้ว่า 10 ปีเขาจะเปลี่ยน1ครั้งนะครับบสท.ที่เขาเปลี่ยนใหม่เพราะว่า1ทุกวันนี้นะครับ ความก้าวทันสมัยเทคโนโลยีนะครับการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น มาตรฐานความปลอดภัยต้องสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบสท.ก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยตัวนี้นะครับ ก็จะมีการกำหนด พิกัดแรงดันไฟฟ้านะครับที่เรานำสายไฟฟ้าไปใช้งานนะครับก็จะมีหมายเลขมก.11 นะครับ เล่มที่1ถึงเล่มที่5นะครับก็จะต่างกันออกไปนะครับเล่มที่1จะพูดเกี่ยวกับข้อกำหนดทั่วไป ก็คือการใช้งานสายไฟฟ้าทั่วไปนะครับนำไปใช้งานอะไรบ้างนะครับ วิธีการทดสอบความเป็นฉนวนทดสอบการใช้งานพวกนี้นะครับ ของสายไฟฟ้า แล้วก็สายไฟฟ้าไม่มีเปลือกสำหรับติดตั้งยึดกับที่นะครับ ก็คือเป็นสายเปลือยนะครับสายเปลือยที่ใช้กับไฟฟ้าแรงสูงนะครับ สายเปลือยสามารถใช้งานได้แต่ต้องมีความปลอดภัยสูงนะครับ หรือสายไฟฟ้าเปลือยสำหรับการติดตั้ง ยึดกับที่นะครับ แล้วก็สายอ่อนสายอ่อนก็คือเราจะเห็นเส้นทองแดงฝอยๆนะครับเราเรียกว่าสายอ่อนนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าสายฝอยนะครับ สายไฟฟ้ามีเปลือกสำหรับงานทั่วไปนะครับก็คือ มีฉนวนหุ้มนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นพิกัดการใช้แรงดันไฟฟ้านะครับ 450/700 โวลต์นะครับ750 โวลต์ก็คือไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ 2.3 ประเภทของสายไฟฟ้านะครับ ประเภทของสายไฟฟ้า แบ่งตามลักษณะตัวนำก็จะมีอยู่2ตัวนำหลักๆที่เรามาใช้เป็นสายไฟฟ้า 1ตัวนำไฟฟ้าทองแดงนะครับ 2ตัวนำไฟฟ้าอลูมิเนียมนะครับ ถ้าตัวนำไฟฟ้าอลูมิเนียมใครนึกไม่ออกนะครับสายไฟตามบ้านเราก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับ สายติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารนะครับ เรามองบนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ถ้าหน้าบ้านใครเป็นสายสีฟ้าแสดงว่ายังเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นสายอลูมิเนียมนะครับ หรืออาจจะเป็นสายสีดำแต่แกนในเป็นอลูมิเนียมก็มีเหมือนกันนะครับ ให้เราเลือกใช้ราคาถูกกว่าทองแดงนะครับแต่แน่นอนครับประสิทธิภาพการใช้งานก็สู้ทองแดงไม่ได้นะครับ รวมถึงการดึงสาย การนำกระแสพวกนี้นะครับสู้ทองแดงไม่ได้นะครับ หรือเราจะแบ่งตามประเภทของ แรงดันไฟฟ้านะครับ ถ้าแบ่งตามแรงดันไฟฟ้าก็คือจะมีแรงต่ำกับไฟฟ้าแรงสูง หรืออาจจะแบ่งตามเฟสนะครับถ้าเป็นไฟฟ้า1เฟสก็ ทนแรงดันได้220โวลต์นะครับ พิกัดแรงดันไม่เกิน300โวลต์ใช้กับ1เฟส แต่ถ้าพิกัดแรงดัน750โวลต์ก็ใช้กับ3เฟสได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ ประเภทสายไฟฟ้าแบ่งตามการห่อหุ้มนะครับ อาจจะมี ฉนวนชั้นเดียว เหมือนกับตัวนี้เขาเรียกว่าฉนวนชั้นเดียวนะครับ หุ้มทองแดงเลยนะครับ แล้วก็ฉนวน2ชั้นเห็นไหมครับ ชั้นนอก อันนี้อีกชั้นหนึ่งหุ้มอีกครั้งนะครับ ก็คือมีหลายแกนนะครับ ก็คือเรานำไปใช้งานก็ต่างกันนะครับ หรืออาจจะเป็นสายเปลือยนะครับ กับสายหุ้มฉนวนนะครับ หรือสายมีเปลือกกับไม่มีเปลือกนะครับ เลือกได้2แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสายไฟฟ้า ถ้าแบ่งตามพิกัดแรงดันเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ 450/750 โวลต์ ทนอุณหภูมิได้ 70 องศา อันนี้คือหมายเลขมาตรฐาน นะครับ 2553 เขากำหนดขึ้นมานะครับ เป็นมาตรฐานใหม่ของสายไฟฟ้านะครับ บางสายก็จะเป็นพิกัดแรงดัน 300 โวลต์ทับ 500 โวลต์ เห็นไหมครับ การใช้งานก็ต่างกันออกไปนะครับ แสดงว่าสายไฟที่รูปในตัวอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 1 เฟสและ 3 เฟสนะครับ 3 เฟสก็คือ 380 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น 1 เฟสก็คือ 220 โวลต์ ไฟบ้านนะครับ ไฟที่ใช้ตามบ้านเรา หัวข้อที่ 2.4 การกำหนดสีของสายไฟฟ้าหุ้มฉนวนแรงดันต่ำนะครับ เราเคยเห็นสายไฟฟ้าไหมครับ สังเกตดูว่ามันจะมีหลายสีมากนะครับ มีสีเทา สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวนะครับ ที่เขากำหนดมานะครับ สีของสายไฟฟ้าตามมาตรฐานวสทนะครับ สายนิวทรัลนะครับ ใช้สีเทาอ่อนหรือสีขาวนะครับ ถ้าสายเส้นไฟ มีสีต่างไปจากตัวนำนิวทรัลนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเก่านะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่เขาจะใช้สายนิวทรัลเป็นสีฟ้า สายไฟก็จะต่างกับสายนิวทรัลนะครับ มาดูมาตรฐานเก่ากับมาตรฐานใหม่เปรียบเทียบนะครับ มอก 11-2531 ตัวนี้ ถ้าเราเห็น 11-2531 ตัวนี้ เป็นสายทองแดงแน่นอนนะครับ เป็นมาตรฐานของสายทองแดง สีของสายไฟฟ้าก็คือสีเทาอ่อนกับสีขาว เราจะใช้เป็นสายนิวทรัลนะครับ หรือ N นะครับ สีดำเฟส A หรือลาย1 สีแดงเฟส B ลาย2 สีน้ำเงินเฟส C ลาย3นะครับ สายดินหรือสายกราวตัวนี้นะครับ เขียวแถบเหลืองหรือสีเขียวล้วนนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเก่านะครับ เขาจะแบ่งใช้ตามนี้ ถ้าเราไปทำงานนะครับ ไปเดินสายไฟฟ้าตามอาคารสูงนะครับ อาคารสูงๆ หรือว่าอาคารพาณิชย์ บ้านหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อพาร์ตเมนต์ โรงแรมพวกนี้นะครับ เราต้องกำหนดสีของสายไฟฟ้าให้ถูกต้องนะครับ ตามที่เขา กำหนดนะครับ ตามแบบไฟฟ้าที่เขากำหนดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ทุกวันนี้ เขามีใช้นานแล้วนะครับ มาตรฐานใหม่สายไฟฟ้าทุกวันนี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ทั้งหมดนะครับ สาย neutral จะเป็นสีฟ้าครับ สีฟ้าก็คือสาย neutral สายที่ไม่มีไฟนะครับ ลายหนึ่งหรือเฟส A ก็จะเป็น สีน้ำตาล เฟส B หรือลาย2ก็จะเป็นสีดำ เฟส C ก็คือลาย3นะครับ คือสีเทาครับ ส่วนสายดิน สีเขียวแถบเหลืองนะครับ มาตรฐานเดียวเลย แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีสายไฟ รุ่นเก่าใช้อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่มาตรฐานใหม่ก็คือเขาจะผลิตออกมา มันจะรู้สึก ว่า เส้นเล็กกว่ามาตรฐานเก่านิดนึงนะครับ อาจจะ save ประหยัดต้นทุนราคาถูกกว่า แต่ความปลอดภัยสูงกว่านะครับ ก็เปลี่ยนตามมาตรฐาน ตัวอย่างเหมือนกับตัวนี้ครับตัวอย่างมาตรฐานใหม่นะครับ เรามาดูสีสายไฟฟ้า น้ำตาลเห็นไหมครับลาย1นะครับดำลาย2สีเทาลาย3นะครับ สีฟ้า neutral นะครับ เขียวแถบเหลืองสาย ground นะครับ มาตรฐานใหม่นะครับ คราวนี้ สายไฟฟ้าหลายๆสีแบบนี้เราไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ดูมาตรฐานเก่านะครับ ตัวนี้ระบุแกนของสายไฟฟ้านะครับ ก็จะมีลาย1ลาย2ลาย3แล้วก็ neutral แล้วก็สาย ground นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบแกนเดียว ไม่กำหนดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ2แกน2แกนก็คือสายไฟที่เรามาเดินตีกิ๊บตามบ้านเราเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่2เส้นนะครับ มีสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานเก่าก็จะเป็นสีเทากับสีดำนะครับ ก็คือ neutral กับ เฟส A หรือลาย1นะครับ ตัวนี้ก็เป็น neutral กับลาย1นะครับ ถ้าเป็น3แกนนะครับ สาย3แกน ตัวนี้มันจะมี5แกนนะครับ สายที่เป็น3แกนก็จะเป็น เขียวแถบเหลืองนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือสาย ground สาย neutral แล้วก็สายลายนะครับ หรืออาจจะเป็นน้ำตาลดำเทา น้ำตาลก็เป็นลาย1ดำลาย2เทาลาย3นะครับ ถ้าเป็นสายแบบ4แกนนะครับ หลายๆแกนเนี่ยแต่ตัวนี้มี5แกน แต่ถ้ามี4แกนล่ะ มีสีเขียวแถบเหลืองก็คือมีสาย ground น้ำตาลลาย1ดำลาย2เทาลาย3นะครับ หรืออาจจะเป็นฟ้าน้ำตาลดำเทาเห็นไหมครับ ถ้าเป็น5แกนก็ มีตามนี้เลยครับ5แกนครับ สีเขียว แถบเหลืองก็คือสาย ground นะครับ ฟ้า neutral เห็นไหมครับ น้ำตาลเนี่ยลาย1นะครับ สีเทา ลาย3เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีใช้นะครับ เขาจะไม่ผลิตออกมาแล้วนะครับ หัวข้อที่ 2.5 ครับ ขนาดกระแสของสายไฟฟ้า สายไฟฟ้าที่เราเคยเห็นกันนะครับมันจะมีหลายขนาดมาก มีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ บางทีใหญ่มากแข็งแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ ทำไมสายไฟมีหลายขนาด ก็คือขึ้นอยู่กับเรานำมาใช้งานแล้วก็ ทนกระแสได้มากหรือน้อยนะครับ เรามาดูตาราง ในตารางนี้นะครับ ขนาดสายไฟฟ้า สายไฟฟ้าที่เราใช้งาน เราจะ มีหน่วยเป็นตารางมิลลิเมตรนะครับ สายเบอร์ 0.5 สายเบอร์ 1 สายเบอร์ 1.5 ตัวนี้นะครับ เราก็จะเรียกสายเบอร์ 0.5 ตารางมิลลิเมตรสายเบอร์ 1 ตารางมิลลิเมตร สายเบอร์ 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับตัวนี้คือขนาดสาย อันนี้มีให้ดูถึงตัวอย่างที่ มีเบอร์ 36 นะครับเบอร์ 36ไม่ใช่เบอร์ 35 ตารางมิลลิเมตรนะครับ กอไก่วิธีการเดินสายไฟฟ้าก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 แบบนะครับ แบบกอไก่ก็คือแบบเดินลอยนะครับแบบเดินลอยอันนี้คือสายไฟฟ้านะครับ อันนี้คือระยะห่าง จากผนังเห็นไหมครับ เดินลอยกลางอากาศนะครับ ตัวนี้เดินแบบเกาะผนังนะครับขอไข่ ตามแบบตัวนี้เดินแบบเกาะผนัง คอควายนะครับ เดินร้อยท่อนะครับ ร้อยท่อ ติดผนังนะครับ ก็คือเดินลอยนะครับเดินร้อยท่อติดผนัง อันนี้อาจจะเดินในท่อโลหะก็คือเป็นท่อเหล็กนะครับโลหะบางโลหะหนาโลหะหนาปานกลางนะครับ ท่ออโลหะนะครับก็คือเป็นท่อ PVC นะครับ เดินแบบร้อยท่อติดผนังนะครับ แบบงองู เดินร้อยท่อฝังในผนังหรือฝังใต้ดินนะครับ หรือเดินแบบฝังร้อยท่อนะครับ มีท่อโลหะหรือท่ออโลหะนะครับมี2แบบ แล้วก็แบบจอจานนะครับเป็นแบบฝังดินโดยตรงนะครับ แบบแกนเดียวฝังดินโดยตรงหรือแบบ หลายแกนฝังดินโดยตรงนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธี การดูตารางครับ เรารู้แล้วว่าแบบกอไก่ถึงแบบจอจานนี่เดินแบบวิธีอะไร กอไก่เดินแบบลอยกลางอากาศขอไข่เดินแบบติดผนัง คอควายเดินแบบร้อยท่อติดผนัง งองูเดินแบบร้อยท่อฝังดินหรือฝัง ในผนัง นะครับจอจาน แบบฝังดินโดยตรงนะครับ เรามาดูเบอร์ 0.5 ครับ สายไฟฟ้าเบอร์ 0.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ เบอร์เนี้ย ถ้าเราไปเดินแบบลอยกลางอากาศจะทนกระแสได้ 9 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเดินร้อยท่อ ติดผนังแบบนี้จะทนกระแสได้ 8 แอมแปร์นะครับ แต่ถ้าเดินร้อยท่อโลหะ ติดผนังแบบนี้ ทนกระแสได้ 8 แอมแปร์ ถ้าเป็นท่ออโลหะหรือท่อ PVC นะครับจะทนกระแสได้ 7 แอมแปร์นะครับ ถ้าเดินแบบฝังดินนะครับ ร้อยท่อฝังดิน จะทนกระแสได้ 10 แอมแปร์นะครับ ถ้าเป็นท่ออโลหะนะครับ หรือท่อ PVC ก็จะได้ 9 แอมแปร์นะครับ ถ้าฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับ สายเบอร์นี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นสายเบอร์ 0.5 จะเป็นสายที่เล็กมากนะครับ อันนี้คือกระแสที่ทนได้นะครับ แต่ละชนิดก็ต่างกันออกไป สายไฟฟ้าที่เราใช้งานบ่อยๆ ก็จะมีเบอร์ 1.5 กับเบอร์ 2.5 นะครับ ส่วนมากเบอร์ 1.5 จะเป็นสายที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะครับ วงจรแสงสว่าง ถ้าเป็น 2.5 จะเป็นวงจรกำลังหรือสายเมนนะครับของเครื่องปรับอากาศนะครับ หรือสายเมนของเต้ารับพวกนี้นะครับ เรามาดูวิธีอาจารย์จะยกตัวอย่าง 2 ขนาดนี้นะครับ ที่เราใช้งานบ่อยๆ สายเบอร์ 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราเดินลอยนะครับ จะทนกระแสได้ 17 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเราเดินแบบเกาะผนังนะครับ เกาะผนังหรือติดผนังครับ ทนกระแสได้ 15 แอมป์นะครับ ถ้าเดินแบบร้อยท่อโลหะ ทนกระแสได้ 14 แอมป์ เดินร้อยท่อ PVC ทนกระแสได้ 13 แอมป์นะครับ ถ้าเดินร้อยท่อฝังดิน เดินท่อโลหะนะครับฝังดิน ทนกระแสได้ 18 แอมป์ เดินร้อยท่อ PVC ฝังดิน ทนกระแสได้ 16 แอมป์นะครับ เดินแบบฝังดินโดยตรง ทนกระแสได้ 26 แอมป์นะครับ สายเบอร์ 2.5 นะครับ ถ้าเราเดินลอยกลางอากาศ ทนกระแสได้ 23 แอมป์นะครับ เดินแบบติดผนังนะครับ ทนกระแสได้ 20 แอมป์ เดินแบบร้อยท่อโลหะติดผนังนะครับ ทนกระแสได้ 18 แอมป์ เดินแบบร้อยท่อ PVC ติดผนังนะครับ ทนกระแสได้ 17 แอมป์ ถ้าเดินร้อยท่อฝังดินนะครับ เดินแบบฝังดิน หรือฝังในผนังนะครับ ทนกระแสได้ 24 แอมป์นะครับ ถ้าเป็นท่อ PVC ทนกระแสได้ 21 แอมป์นะ แต่ถ้าฝังดินโดยตรงทนกระแสได้ 34 แอมป์นะครับ คราวนี้การใช้งานนะครับ สายไฟฟ้าแต่ละชนิดนี่ก็คือเราจะนำไปใช้งานเราต้องดูด้วยว่า สายชนิดอะไรที่ฝังดินได้โดยตรง สายชนิดไหนที่เดินแบบร้อยท่อนะครับ ไม่ใช่เราอยากใช้สายอะไรร้อยท่อก็ได้ สายอะไรเป็นฝังดินก็ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรามาดูพิกัดกระแสก่อนนะครับต่อไปครับ ข้อกำหนดการใช้งานของสายไฟฟ้าที่จะกำลังจะกล่าวถึงนะครับสายไฟฟ้าที่เราใช้งานกันบ่อยๆตามบ้านเรานะครับที่เดินแบบติดผนัง จะเป็นสาย VAF หรือสายขาวบ้านเรานะครับ จะเป็นแบบ 2 แกนนะครับ หรือ อาจจะมีสายดินนะครับ ตัวนี้พิกัดแรงงาน 300/500 โวลต์นะครับ ก็คือใช้ได้ทั้ง 1 เฟสและ 3 เฟสนะครับ 1 เฟสก็ 220 โวลต์ไฟบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเป็น 3 เฟสนะครับ ก็จะ เป็นแบบ 380 โวลต์นะครับ การใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เดินเกาะผนังได้ เดินในช่องทางเดินสายนะครับได้นะครับ ห้ามร้อยท่อ สายนี้ห้ามร้อยท่อนะครับ เพราะว่ามันมีฉนวน2ชั้นก็จริง แต่ถ้าเรานำไปร้อยท่อนะครับ ตอนที่ไปติดตรงข้อโค้งข้องอนะครับ อาจจะทำให้ สายตัวนี้มันบาดนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เพื่อเดินแบบ เดินเกาะกับผนังนะครับ หรือในช่องทางเดินสาย ช่องทางเดินตัวนี้อาจจะเป็นเดินในรางนะครับ ราง PVC ก็ได้ รางโลหะก็ได้นะครับ ห้ามร้อยท่อและห้ามฝังดินโดยตรงนะครับ ฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับ เพราะว่านานๆไปฉนวน PVC ตัวนี้มันจะเปื่อยละลาย แล้วก็ ทำให้ทองแดงโผล่มานะครับ อาจจะอันตรายได้นะครับ ถ้าเราไปบริเวณที่ สายตัวนี้ฝังดินอยู่นะครับ แล้วก็มีการจ่ายไฟนะครับ ต่อไปครับเรามาดูสาย 60227 IEC 01 นะครับ หรือเป็นสาย THW นะครับ ที่เราเคยใช้งานกันนะครับแต่ก่อนเป็นสาย TW เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ก็บางคนก็ยังเรียกว่า TW ก็ได้นะครับ เป็นสายแกนเดียวนะครับ ใช้ได้ 1 เฟสและ 3 เฟสนะครับ มีตั้งแต่ขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตร จนถึง 400 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ก็คือใช้กับแรงสูงได้เลยนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ เดินในช่องทางเดินสายนะครับ และต้องป้องกันน้ำเข้าช่องทางเดินด้วยนะครับ อันนี้วิธีการเดินก็คือนอกอาคารนะครับ ห้าม ร้อยท่อฝังดิน หรือฝังดินโดยตรงนะครับ ตอนนี้ เวลาเราใช้งานเราจะไม่ร้อยท่อฝังดินนะครับ อาจจะร้อยท่อเดินแบบเกาะผนังได้นะครับ ต่อไปสาย NYY นะครับ สาย NYY ตัวนี้ก็เป็นชนิดหลายแกน มีตั้งแต่ 2 แกนถึง 5 แกนนะครับ ไม่มีสายดินนะครับ ส่วนมากจะใช้กับพวกแรงดันไฟฟ้า 1 เฟสและ 3 เฟสก็ได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ วิธีการใช้งานก็คือ สามารถฝังดินโดยตรงได้นะครับ ฝังดินโดยตรงได้การใช้งานเดินในช่องทางเดินสาย ป้องกันน้ำเข้าสายวางบนรางเคเบิลนะครับ อันนี้สาย NYY นะครับ สัญลักษณ์และ สัญลักษณ์ของสายไฟฟ้าตามมาตรฐานนะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ สายไฟฟ้าที่เราใช้งานทุกเส้นนะครับที่เขาผลิตออกมาขายที่มอก.รับรองเนี่ย เขาจะสกรีนสายไฟฟ้านะครับสกรีน ตรงที่เขาสกรีนสายไฟฟ้าก็จะบอกอะไรหลายอย่างนะครับหนึ่งบอกชื่อแบรนด์แบรนด์นี้คือ รายชื่อผู้ผลิตสายไฟฟ้านะครับ รายชื่อผู้ผลิตตัวนี้เป็น มันตัวเล็กนะครับอ่านไม่ออกนะครับ Vice dot อะไรนะครับนะ ดูยากแล้วก็พิกัดแรงดัน 450 โวลต์นะครับ ทับ 750 โวลต์นะครับอันนี้ก็คือพิกัดแรงดันใช้งาน แล้วก็อันนี้เป็น โครงสร้างสายและชนิดของสาย ว่าโครงสร้างตัวนี้เป็นหมายเลขกำกับมาตรฐานสากลตัวนี้นะครับ สายเป็นแบบสาย เส้นเดียวนะครับ หุ้มฉนวนนะครับหรือ แบบ หลายเส้นตีเกลียวนะครับเป็นทองแดงตีเกลียวเขาจะบอกนะครับ แล้วก็ จำนวนแกนนะครับ ตัวนี้1คูณอะไรครับ A หรือเปล่า นะ เป็น1แกนนะครับ ตีเกลียวกันนะครับ SQMM ตัวนี้ก็คือเป็น square millimeter นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่ชัดๆก็จะมีภาพชัดๆให้ดูนะครับแล้วก็มีมาตรฐานมอก.เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสายไฟฟ้าเขาจะเขียนว่า TIS นะครับ ตัวนี้ก็คือมอก.นั่นเองเป็น Thailand Industrial Standard นะครับ Part 11 Part 3-2553 นะครับ เป็นหมายเลขของมอก.นะครับ เรามาดูรูปนี้นะครับดูง่ายๆหน่อยนะครับ ตัวนำทองแดงเห็นไหมครับ ชนวนเป็น PVC ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขมอก.นะครับ TIS 11-2531 เป็นสายมาตรฐานเก่านะครับ120 ตารางมิลลิเมตรนะครับ mm กำลังสอง ก็คือเป็นสาย เบอร์120ตารางมิลลิเมตรนะครับ ชื่อสายไฟฟ้าสาย THW นะครับ พิกัดแรงดัน750โวลต์นะครับ อันนี้อุณหภูมิ ที่สายไฟฟ้าทนได้นะครับ70องศาเซลเซียสนะครับ สายที่ดูแบบ เส้นเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย เป็น PVC นะครับ นี่เป็นสาย VAF นะครับ ตัวนี้เป็นมาตรฐาน2คูณ 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ mm กำลัง2ตัวนี้นะครับ 2 ก็คือ 2 แกนนะครับ 1.5 ตารางมิลลิเมตรก็คือขนาดของตัวนำทองแดง 1.5 ตารางมิลลิเมตรนะครับ พิกัดแรงดัน 300 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นพิกัดแรงดัน 300 โวลต์ตัวนี้ก็คือใช้ได้ 1 เฟสนะครับ ใช้กับ 3 เฟสไม่ได้ เพราะว่า 3 เฟสพิกัดแรงดัน 380 โวลต์นะครับ แสดงว่าสายไฟเส้นนี้ใช้ได้ 1 เฟสอย่างเดียวนะครับ อุณหภูมิของตัวนำสูงสุดไม่เกิน 70 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเราใช้กระแสเยอะๆเกิดความร้อนสูงนะครับ เกิน 70 องศา อาจจะทำให้สายไฟฟ้าตัวนี้ไหม้แล้วช็อตแล้วก็ขาดได้นะครับ อาจจะเกิดอัคคีภัยก็ได้นะครับ ถ้าเราไปเดินตามบ้านนะครับ สรุปนะครับ สาระสำคัญใน บทนี้นะครับ ก็จะมีข้อที่ 1 เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับไฟฟ้าที่เขายอมรับนะครับ ทั้งมาตรฐานสากล มาตรฐานอเมริกา มาตรฐานของเยอรมัน มาตรฐานญี่ปุ่น แม้แต่ของไทยด้วยนะครับ มอก.นะครับ แล้วก็ 2 มาตรฐานสายไฟฟ้าอ้างอิง ตามวสท.นะครับวสท.ที่เขากำหนดก็คือ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เขามีการกำหนดสายไฟฟ้าหุ้มฉนวนและสายไฟฟ้าแบบเปลือยนะครับ แล้วก็ 3 ประเภทของสายไฟฟ้า สายไฟฟ้าก็จะมีสายเดี่ยว สายตีเกลียวนะครับ แล้วก็สายอ่อนนะครับ พวกนี้ มีทั้งหุ้มฉนวนและไม่หุ้มฉนวนนะครับ ข้อที่ 4 กำหนดสีของสายไฟฟ้าระบบแรงต่ำนะครับ ก็จะมีมาตรฐานเก่าและมาตรฐานใหม่ มาตรฐานเก่าก็จะเป็นสายสี เทานะครับ ถ้าเป็นนิวตันสีเทา แล้วก็ ดำแดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่ก็จะเป็น สายสีฟ้านะครับ เป็นสายนิวตันนะครับ น้ำตาลดำเทานะครับ น้ำตาลก็ลาย 1ดำลาย 2 เทาลาย 3 นะครับ ส่วนสายกราวก็สีเขียวแถบเหลืองนะครับ เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ ถ้าเป็นการติดตั้ง สายไฟฟ้าตามมาตรฐานนะครับ หรือมอก.ที่เขากำหนดให้นะครับ ภายใต้การดูแลของวสท.นะครับ ก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ